สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่อง SOMNEWS YouTube กันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีการรีวิว พญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็น อี พี นะครับถัดมาคือ อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวองค์ไหนนะครับเรามารับชมพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว องค์นี้กันเลยนะครับ แน่นอนครับ เป็นเหรียญที่ หลายท่านนะครับคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นหลวงปู่หลิวนะครับ วัดหนองอ้อ โพธารามราชบุรีนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนะครับของปีหกสองนะครับก็คือมาตุภูมิ หกสอง นะครับเฮงเฮงเฮงนั่นเองนะครับ บล็อคบอลเหมือนเดิม สีนี้นะครับเป็นการลงยานะครับ สีที่เรียกกันนะครับคือ อ่ะเดี๋ยวขอชัดๆนิดนึงนะครับนี่นะครับเช่นเคยครับเรียกจากด้านในนะครับคือสี เหลืองแดง เหลืองนั่นเองนะครับ เหลืองแดงเหลืองนะครับเป็นเนื้อ ทองทิพย์ครับนี่นะครับ ว่างๆนะครับก็หยิบมา มารับชมกันนะครับมารีวิวให้ดู นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกก็คือนะครับผมจะ รีวิวเก็บไว้นั่นเองนะครับแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับ มารับชมความงามกัน อ่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ นี่ขอชัดๆนะครับ ขออภัยแสงไฟที่ส่อง มากระทบกับ พลาสติกที่เลี่ยมด้วยนะครับนี่นะครับ อะคริลิกนะครับ ใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่นะครับ หัวเต่าเช่นเคยนะครับ มียันนะครับชัดเจนครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ เท้าทั้งสี่นะครับนี่ มียันนะครับเหมือนเคยเช่นเคยนะครับค่อยๆดูนะครับ ตรงกลางนะครับเป็น พระสังกัจจายนะครับทรงเครื่อง เนื้อทองทิพย์สวยงามนะครับ เราจะให้ดูทุกรอบนะครับ นะครับดูรายละเอียดทุกรอบเลยนะครับนี่นะครับ หลวงปู่หลิว นะครับปันนโกนะครับนี่นะครับ ชัดๆกันเลยนะครับ วัดหนองอ้อจังหวัดราชบุรีนะครับนี่ ดูแสงที่ตกกระทบกับยันนะครับ ยันคมชัดมากๆเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ มาตุภูมินะครับหกสอง นี่นะครับ มาตุภูมิหกสองนะครับเลขไทยสวยงาม ตัวหนังสือฝั่งนี้นะครับเฮงเฮงเฮงนะครับ นี่เป็นสีทองนะครับนี่ แต่ลงยาตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ หางเต่านะครับนี่ ยัน มาดูที่พระสังกัจจายนะครับ การลงยานะครับ นี่เอียงข้างดูเลยนะครับนี่ ค่อยๆดูครับ ออกสีเหลืองทองสวยงามมากนะครับ ทองทิพย์ ลงยาขอบรอบนะครับ องค์พระสังกัจจายนี้นะครับ เรียบร้อยมากนะครับสวยงามมาก ดูองค์พระสังกัจจายนะครับ นี่นะครับ เอิบอิ่มมากครับ ดูแล้วรู้สึกอิ่มบุญมากๆเลยนะครับ เหมือนเหมือนท่านทรงยิ้มด้วยนะครับนี่นะครับ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลย นะครับ เสียดายที่กล้องไม่ชัดกว่านี้นะครับ ถ้ากล้องชัดกว่านี้เนี่ย นะครับภาพระดับ เอช ดี เลยนะครับ โฟร์ เค แต่อันนี้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ เท่านั้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูความงามด้านหน้าไปแล้วนะครับ เราก็ดูกรอบรอบนอกไปด้วยนะครับ นี่กรอบรอบนอกนะครับ มีมิตินะครับสวยงาม มีมิติที่สวยงามมากๆ การเลี่ยมสุดยอดนะครับ นะครับเห็นส่วนนี้นะครับ ส่วนโค้งนะครับ ออกแนวลายไทยนิดๆนะครับนี่นะครับ ชอบมาก นะครับนี่ ถูกใจมากๆเลยนะครับกับ การเลี่ยมแบบนี้นะครับ คือบอกได้เลยว่าไม่รู้สึกเสียดายเงินเลยนะครับที่ ที่เลี่ยมไปคุ้มมากๆนะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องส่งไปไกล นะครับราคาการเลี่ยมก็จะสูงกว่า ทั่วไปนะครับแต่พอได้มาแล้วเนี่ย มันคุ้มนะครับเกินจะบรรยายได้นะครับ นะครับนี่ คือได้แล้วมีความสุขอะนะครับใช่ไหมครับ อะไรที่เรา รู้สึกดีรู้สึกชอบนะครับทำแล้วมีความสุขเนี่ยมันจะไม่รู้สึก ถึงความเสียดาย นะครับมันมีแต่ความ ปิตินะครับอ่า ดูนะครับนี่ด้านข้างนะครับ โปร่งนะครับ ไม่โดนองค์พระเช่นเคยนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังนะครับเช่นเคยนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับ น่าจะไปกระทบกับอะไรแน่เลยนะครับไปขูด มีรอยติดนิดนึงนะครับโอเค อ่ะ นี่นะครับเหมือนเคยครับมี มีโค้ดด้วยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเลขกำกับเช่นเคยนะครับ เลขคือสองเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ สองเก้าเจ็ดเอ๊ะรวมกันได้เท่าไหร่ครับอันนี้ นี่สองกับเจ็ดเป็นเก้านะครับ เก้า นะครับ รวมกับ เก้า ตรงกลางกลายเป็น สิบแปด สิบแปด คือ หนึ่ง กับ แปด รวมกันก็เป็น เก้า อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ อย่างที่บอกครับ ทุกองค์นะครับที่ผมประมูลมานับส่วนใหญ่ ก็จะเลือกเลขนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับ แต่อันนี้มันก็อยู่ที่ อยู่ที่ใจนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรครับ นี่นะครับ นี่คือยันนะครับ ด้านหลัง นี่ยันด้านหลังเช่นเคยนะครับ ถ้าวางแนวนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่อยู่ในยันนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่คือวางแนวนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือเราก็จะเห็นเป็นโค้ดเลขตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ พอแนวตั้งนะครับ แนวตั้งก็จะเห็นองค์ประกอบครบนะครับ ยันนะครับ ตั้งแต่หัวเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ตั้งแต่ส่วนหัวเช่นเคยนะครับ อ่า มี ยันเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ที่เท้าก็จะมียันเลขห้านะครับ นี่นะครับ รายละเอียดของยันนะครับ อย่างที่บอกสวยงามมากๆนะครับ นี่จะเป็นเลขสองนะครับ แล้วก็จะเป็นยันโดยรอบนั่นเองนะครับ ตรงกลางเป็นยันที่ที่สวยงามมากๆนะครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ นี่คือด้านหลังนั่นเองนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ พญาเต่าเรือนนะครับ วัดหนองอ้อนะครับ จังหวัดราชบุรีอย่างที่กล่าวไปในคลิปก่อนๆนะครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่หลิวนั่นเองนะครับ ท่านได้เคย นะครับ อยู่วัดนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือสองรอบนะครับ รอบแรกมาเป็นเจ้าอาวาสมา นำความเจริญนั่นเองนะครับ มาสู่วัดบ้านเกิดนะครับ รอบที่สองก็คือ ช่วงท้ายของท่านนั่นเองนะครับ ที่ได้กลับไป ยังวัดบ้านเกิดนะครับ วัดแต่ละวัดที่ท่านไป พำนักอยู่นั้นนะครับ ท่านก็ได้สร้าง นะครับ ความเจริญเข้ามาให้กับวัดต่างๆ ทุกวัดเลยนะครับ เป็นที่รักและเคารพ ศรัทธานะครับ แก่ ผู้คนในท้องถิ่นนะครับ และผู้คนที่ เป็นลูกศิษย์ทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ อ่ะ องค์นี้นะครับ มองไกลๆก็สวยงามนะครับเป็นสีเหลืองทองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีสีแดงด้วยนะครับขั้นไปนะครับ แต่ดูรอยรวมแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่ เปล่งประกาย นะครับสะดุดนะครับด้วยความที่เป็น สีทองนั่นเองนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญนะครับพญาเต่าเรือน ลงยานะครับเหลืองแดงเหลืองนั่นเองนะครับ
เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ
นะครับ เหรียญที่ได้ เลี่ยมแล้วก็จะมีความยากตรงนี้นั่นเองนะครับเนื่องจาก จะมีแสงสะท้อนเข้ามานะครับ มุมที่แสงสะท้อนทำให้สี นะครับเปลี่ยนไปนะครับ พร้อมกับมี แสงของหลอดนีออนหลอดไฟนั้นเข้ามานั่นเองนะครับ อ่ะ ยิ่งดูก็ยิ่งมี ความสุขนะครับใน พระพุทธศาสนา นะครับศาสนาพุทธประจำชาติของ ของไทยเรานะครับ <coughs> จะดูตอนไหน ก็มีความสงบนะครับ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงหายนะครับวันนี้ <coughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราคงต้อง ลากันเพียงเท่านี้ นะครับ กับ อี พี ที่สาม นะครับ เดี๋ยวไว้เรามา พบกันใหม่นะครับใน อี พี ถัดไป องค์นี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ จะบูชา ไว้ก็ ติดต่อมาได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิด ถูกใจนะครับรบกวนฝาก กดไลค์ นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สาธุครับ